เห็นเขาหน้าชัดมาก เปิดภาพอัลตราซาวด์ล่าสุดทายาท แพทริเซีย-โน้ต ลูกสาวคนแรกสวยทะลุจอ ใกล้จะถึงวันกำหนดคลอดเต็มทีแล้วสำหรับแพทริเซีย กู๊ด ภรรยาของหนุ่ม โน้ตวิเศษ ล่าสุดทั้งคู่ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ ผ่านอินสตาแกรมอัปเดตลูกสาวตัวน้อย ด้วยภาพอัลตราซาวด์พร้อมเห็นหน้าเจ้าตัวน้อยกันแบบชัดๆกับแก้มอ้วนๆทำเอาเหล่า แฟนคลับหลงรักกันใหญ่ลุ้นหน้าเหมือนใครที่สุด ระหว่างพ่อกับแม่เป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกคู่ของวงการบันเทิงแล้ว สำหรับ นางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดและไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษ รังสิสิงห์พัฒน์ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อน จะประกาศข่าวดีเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาไม่นานมานี้ ทั้งคู่ก็ได้จัดงานปาร์ตี้ baby shower และเฉลยเพศลูกในท้องแล้วส่วนบรรยากาศ เป็นไปอย่างอบอุ่นมีคนในครอบครัวตลอดจนคนสนิทมาร่วมงานหลายคน โดยในอินสตาแกรม พี เอ ที อาร์ ไอ ซี ไอ เอ จี โอ ดี ได้โพสต์คลิปงานปาร์ตี้ baby shower ที่สุดแสนอบอุ่น ซึ่งในคลิปนี้โน้ต แพทริเซียตัดคลิปเฉลยเพศลูกในท้อง ซึ่งปรากฏว่าเนื้อเค้กเป็นสีชมพูอ่อนๆ แปล ว่าทั้งคู่ได้ลูกสาว และแพทริเซียก็ได้เขียนแคปชั่นบรรยายในคลิปว่า It's a girl และใส่อีโมจิหมีกับหัวใจจากนั้น แพทริเซียโพสต์ ภาพบรรยากาศภายในงาน ซึ่งมีทั้งภาพเดี่ยวของว่าที่คุณแม่รวมถึงภาพบรรยากาศตอนตัดเค้กและเขียนข้อความว่า counting down the month until I get to meet my baby girl third trimester baby shower G E N D E R E V E A L ซึ่งหลังจากที่โพสต์ ไปมีทั้งคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนๆ ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมากเดินทางสู่ไตรมาสสุดท้ายแล้วสำหรับการตั้งครรภ์ท้องแรกของ แพทริเซีย กู๊ดที่ล่าสุดขออัปเดตอวดโฉมลูกสาวตัวน้อยด้วยภาพอัลตราซาวด์ ให้ได้เห็นโฉมหน้ากันแบบชัดๆ ซึ่งงานนี้จมูกของหนูน้อยโด่งเด้งเด่น มาแต่ไกลแถมคุณแม่ยังสาวยังชวนแฟนๆ ช่วยกันคิดชื่อลูก ด้วยทำเอาคนเข้ามาช่วยเสนอชื่อกันยกใหญ่เรียกได้ว่าอยากเห็นหน้าหนูน้อยตอนลืมตาดู โลกแล้วมั่นใจว่าน่ารักน่าเอ็นดูไม่แพ้ น้องเอบิเกลลูกพี่ลูกน้องแน่นอน ซึ่งเจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นชวนให้แฟนๆช่วยตั้งชื่อให้ลูกอีกด้วยมาช่วยกันคิด ชื่อให้น้องหน่อยค่ะ Still haven't decided on a name for baby girl suggestions are welcome ต่อมาก็ได้มีความเห็นมากมาย โดยต่างก็สนุกกับการช่วยคิดชื่อลูกสาวให้กับ แพทอน